กันนะคะนักเรียนสำหรับ การคำนวณเกี่ยวกับองค์ประกอบของคลื่นนะคะ อันแรกเลยที่เราจะรู้ก็คือ1แลมดา ถ้าเราวัดจากตำแหน่งหนึ่งวนไปอีกตำแหน่งหนึ่งให้ครบพอดีเนี่ยเราเรียกว่า1รอบ ระยะที่ครบ1รอบคือแลมดา นะคะ ถ้าสมมุติว่าทำไมมันถึงครบรอบนะคะสมมุติเราเอาภาพที่1กับภาพที่2มาประกบกันมันจะได้เป็นวงกลม นะคะมันจะได้เป็นวงกลม นะคะ ดังนั้นการเคลื่อนที่แบบคลื่นก็จะเป็นการเคลื่อนที่แบบครบรอบนะคะเป็นการเคลื่อนที่แบบครบรอบ ถ้าเป็นการเคลื่อนที่แนวตรงจะได้อัตราเร็วเท่ากับระยะทางส่วนเวลา แต่ถ้าเป็นการเคลื่อนที่ในเชิงรอบจะได้ v เท่ากับ f lambda นะคะ v เท่ากับ f lambda หรือ v เท่ากับ lambda ส่วน t เพราะอะไร เพราะว่า f เท่ากับจำนวนรอบส่วนเวลา ส่วน t เท่ากับ เวลาที่ครบ1รอบ โอเคไหมคะ ดังนั้นถ้าเราจะแปลงสูตร v เท่ากับ f lambda และ v เท่ากับ lambda ส่วน t มันจึงมาจากสูตรนี้นั่นเองนะคะ โอเคเนาะ ตรงนี้นักเรียนน่าจะเข้าใจนะคะ ตรงนี้เรียกว่าสันคลื่น ท้องคลื่น นะคะ อันนี้คือการกระจัดนะนักเรียน การกระจัดคือระยะตรงไหนก็ตามที่เราลากไปจนถึงตำแหน่งใดๆบนคลื่นเราเรียกว่าการกระจัด แต่ถ้าการกระจัดสูงสุดเราเรียกว่าแอมพลิจูด หรือว่า A นั่นเองนะคะ โอเคนะ ต่อมาถ้า ในการคำนวณเนี่ยนะคะ มันก็ไม่ได้ยากเกินไปเนาะ อย่างเช่น ถ้าตำแหน่ง ที่ครูจะลากต่อไปนี้นะ ตำแหน่งนี้นะ ลบออกก่อนนะคะ สมมุติ ตรงนี้ได้ 50 เซน ถ้าใช้เวลาในการเคลื่อนที่ ถ้าใช้เวลาในการเคลื่อนที่นะคะ ถ้าใช้เวลา 10 วินาที เวลา 10 วินาที นับได้ 20 รอบ จะมี v เท่าใด นั่นก็คือ 1 โจทย์ให้ภาพมา 2 โจทย์บอกว่าเวลา 10 วินาทีคลื่นเคลื่อนที่นับได้ 20 รอบ ข้อนี้การวิเคราะห์คือ 1 หาความถี่ F เท่ากับ 20 รอบส่วน 10 วิ ก็จะได้ 2 เฮิรตซ์ ตามนี้นะคะได้ 2 เฮิรตซ์ ต่อไป 2 หา v v เท่ากับ f lambda lambda คือตรงไหนก็คือนี่ครบ 1 รอบ v จึงเป็น 2 คูณ 50 แต่ 50 เซนติต้องเปลี่ยนให้เป็นเมตรนะคะ ได้ 100 คูณ 10 กำลังลบ 2 เมตรต่อวินาที หรือ v เท่ากับ 1 เมตรต่อวินาทีนั่นเอง อันนี้ก็คือตัวอย่างในการคำนวณหานะคะ อันนี้ในเชิงที่ว่ามันครบรอบพอดีแล้วมันได้ระยะเป๊ะไม่ยากเกินไปนะคะ โอเคนะ โอเค มาดูตัวอย่างนี้นะคะ ตัวอย่างนี้ตามภาพจะมีคลื่นเคลื่อนที่ไปด้านขวา เคลื่อนที่ด้วยอัตราเร็ว 0.5 เมตรต่อวินาทีนะคะ โจทย์ถามว่า จากภาพนะคะ จงหาความถี่ จากภาพจงหาความถี่ ความถี่คืออะไรคะ ความถี่ก็คือ frequency นั่นก็คือ f นั่นเอง f นั่นเองนะคะ อ่ะ เรามาดูนะคะ ถ้าคลื่นเคลื่อนที่ดังภาพ วิธีการนะนักเรียนก็ให้นักเรียน วิเคราะห์เลยว่ามันได้กี่รอบรอบที่ 1 ผ่านไป คือเอาภาพมาประกบกันได้ 1 วงกลม รอบที่ 2 ผ่านไป แต่รอบที่ 3 ยังไม่ครบ โอเคไหมยังไม่ครบนะคะ นี่ยังไม่ครบ มันถึงตรงนี้ แสดงว่าในที่นี้มันได้2รอบกว่า 2 รอบกว่าในที่นี้หมายถึงอะไร หมายถึง1ส่วน4เพราะอะไรคะ เพราะว่าทำไมถึงเป็น1ส่วน4นักเรียนดูนะคะ เวลาเราคิดวิเคราะห์ มันจะแบ่งออกเป็น1ส่วน 2 ส่วน 3 ส่วน 4 ส่วนนะคะ แต่ในที่นี้ก็คือ1ส่วน4ดังนั้นเราจะได้จำนวนรอบก็คือจำนวน2เศษ1ส่วน4นั่นก็คือ 2.25 รอบ ใช่ไหมคะ 2.25 รอบได้ระยะทาง100 เซน100 เซนนะ วัดได้100 เซน ถ้า1รอบจะเป็นเท่าไหร่1รอบคือความยาวคลื่น โอเคไหมแลมด้า1รอบก็จะเป็น100หาร 2.25 นะคะ 2.25 ติ๊กตอกติ๊กตอกให้นักเรียนหานะคะให้นักเรียนหาในช่วงนี้ให้นักเรียนหาไปก่อน100หาร 2.25 นะคะ เราจะได้แลมด้าออกมาเท่าไหร่เว้นระยะให้นักเรียนคิดนะคะ โอเค นักเรียนก็คงจะได้คำตอบนะคะว่า100หาร 2.25 จะได้ 44.44 เซนติเมตรโดยประมาณ แต่ เราจะหาความถี่ f นะคะ ความถี่ f มีหน่วยเป็นเฮิรตซ์ มีหน่วยเป็นเฮิรตซ์นะ หรือรอบต่อวินาทีนะคะ แต่ในที่นี้ให้มันง่ายเราก็ใช้เฮิรตซ์ไปเลยนะคะ จากนะนักเรียนจาก v เท่ากับ f แลมด้า เราจะได้ f เท่ากับ v ส่วนแลมด้า v ในที่นี้โจทย์บอกคือ 0.5 แลมด้าคือเท่าไหร่แลมด้าก็คือ 44.44 เซน เห็นไหมคะ 44.44 เซนนะคะ แต่ในที่นี้ให้มันสัมพันธ์กับหน่วยเมตรต่อวินาทีเราก็จะต้องเปลี่ยนหน่วยให้กลายเป็น 44.44 คูณ 10 ยกกำลังลบ 2 นะคะ หรือได้เท่ากับ 0.44 โอเคไหม ได้ 0.44 นะคะ ดังนั้นเราก็จะได้ความถี่ในหน่วยเฮิรตซ์ครูให้นักเรียนคิดสัก 1 นาทีนะคะ พอเราได้ F เท่ากับ V ส่วน lambda V คือ 0.5 มาจากตรงนี้นะคะ โจทย์บอก lambda คือมาจากการวิเคราะห์ภาพ แล้วนำมาหา ได้ 0.44 เมตรนะ 0.44 เมตรนะคะ เราก็เลยนำมาหารได้ 1.02 เฮิรตซ์ ดังนั้นข้อนี้จะตอบ 1.02 เฮิรตซ์นะคะ ก็เป็นการวิเคราะห์โจทย์ในเชิงของคลื่นในเชิงรอบเนาะหวังว่าการสอนในครั้งนี้จะทำให้นักเรียนมีความเข้าใจมากขึ้นนะคะ ก็ขอให้นักเรียนไปทำ แบบฝึกหัดในใบงานที่ 4 ให้เรียบร้อยนะคะ โอเคนะ วันนี้ก็พอแค่นี้นะคะ อย่าลืมติดตามช่องครูฟิสิกส์ Channel ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะนักเรียน